วิธีการจองซื้อหุ้นกู้บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับผ่าน K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับเรามาดูวิธีการจองซื้อกันโดยเสนอขายหุ้นกู้แก่ผู้ลงทุนทั่วไปเป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวนสองชุดด้วยกันนะครับชุดที่หนึ่งอายุห้าปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ สามจุดสี่ ถึง ถึง สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชุดที่สองอายุสิบปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดแปด ถึง สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยประมาณนะครับคาดว่าจะเปิดให้จองซื้อวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด นะครับผ่าน K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยและการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับมีวิธีการจองซื้อท้ายคลิปนะดูให้จบ จุดเด่นนะครับ บริษัทดำเนินธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารแบบครบวงจรทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำนะครับครอบคลุมประเภทสัตว์หลักได้แก่สุกรไก่เนื้อนะครับไก่ไข่เป็ดกุ้งและปลาซึ่งสามารถจำแนกประเภทธุรกิจหลักเป็นสามประเภทก็คือธุรกิจอาหารสัตว์ธุรกิจเลี้ยงสัตว์นะครับและธุรกิจอาหารรวมทั้งประกอบกิจการค้าปลีกและร้านอาหาร บริษัทมีการดำเนินธุรกิจครอบคลุม สิบเจ็ด ประเทศด้วยกันนะครับและส่งออกสินค้าไปมากกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกโดยเป็นผู้นำนะครับภูมิภาคในธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารครบวงจรที่เรารู้จักกันในดีในนามครัวของโลกนะครับ ตัวบริษัท cpf นะครับเคยออกหุ้นกู้มาแล้ว หกสิบห้า ชุดด้วยกันตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด และมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีเสมอมานะครับสามารถไปดูได้นะผ่านลิงก์เพิ่มเติมนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ อันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้และตัวบริษัทนะครับอันดับ A แนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ระดับความเสี่ยงช่วยอันดับ สาม ใน แปด อันดับความเสี่ยงเทียบเท่ากับหุ้นกู้ตัวอื่นๆโดยทั่วไปที่มีระดับความเสี่ยงอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงห้า ก็ถือว่าเสี่ยงน้อยนะครับ ช่องทางการจองซื้อสามารถจองซื้อผ่าน K-My Invest นะครับเวลา แปดโมงครึ่ง วันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกแปด จนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด หรือตามดุลพินิจของธนาคารจองซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและผ่านบมจ.นะครับหลักทรัพย์กสิกรไทยในฐานะหน่วยงานขายของธนาคารกสิกรไทยจำนวนการจองซื้อนะครับเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปจองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทและทวีทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะครับ เราทราบจุดเด่นนะครับ ข้อดีไปแล้วเรามาทราบคำเตือนและความเสี่ยงที่สำคัญกันหน่อยดีกว่านะครับ ความผันผวนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ ความผันผวนของราคาวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตอาหารสัตว์นะครับ ประกอบกับค่าเงินบาทที่อ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง กระทบกับต้นทุนวัตถุดิบที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ส่งผลให้ราคาวัตถุดิบปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง กระทบต้นทุนอาหารสัตว์ การเลี้ยงสัตว์ และการผลิตอาหาร ความผันผวนของราคาสัตว์มีชีวิตและเนื้อสัตว์ชำแหละ มีความผันผวนในทุกประเทศที่มี ที่ที่บริษัทมีฐานการผลิต ดังนั้นผลการดำเนินงานของบริษัทจึงมีความผันผวนตามสถานการณ์ราคาขายเนื้อสัตว์ ซึ่งอาจไม่เป็นไปตามเป้าหมายหากราคาตลาดต่ำกว่าที่ตั้งไว้ ความเสี่ยงจากภาระหนี้ที่อยู่ในระดับสูงจากการดำเนินงานและการซื้อกิจการ ณ วันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด บริษัทมีหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ย มีไม่รวมหนี้สินตามสัญญาเช่าการเงินจำนวน สี่แสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนร้อยละแปดสิบของหนี้สินรวม และบริษัทมีอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยสุทธิต่อส่วนของผู้ถือหุ้นตามข้อกำหนดหุ้นกู้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก เท่า ซึ่งอยู่ในระดับต่ำกว่าข้อกำหนดสิทธิ์หุ้นกู้ ความเสี่ยงด้านความสามารถในการชำระหนี้ ณ วันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด บริษัทมีอัตราส่วนสภาพคล่องอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่า อัตราส่วนความสามารถในการชำระดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดสอง เท่า และอัตราส่วนในการชำระภาระผูกพันอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก เท่า ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าบริษัทมีสภาพคล่องที่ยังสามารถชำระดอกเบี้ยได้ แต่อาจไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้เงินต้น และภาระผูกพันนะครับ อย่างไรก็ตาม บริษัทมีการวางแผนและบริหารกระแสเงินสดให้เหมาะสมต่อความต้องการใช้งาน และสามารถจัดหาเงินได้อย่างเพียงพอ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนอาจได้รับอัตราดอกเบี้ย หรือเงินต้นไม่เป็นไปตามที่คาดหมายไว้ หากลูกค้าต้องการขายก่อนครบกำหนดให้ติดต่อทางธนาคารพาณิชย์ บริษัทหลักทรัพย์เพื่อหาผู้ซื้อให้ ทางธนาคารหรือบล.เองอาจไม่ได้รับซื้อไว้เอง แต่ตลาดตราสารหนี้ในประเทศไทยมีสภาพคล่องต่ำ ซึ่งทำให้ขายไม่ได้ทันที หรืออาจจะไม่ได้ราคาเท่ากับที่ซื้อมา หรือไม่ได้ราคาที่ต้องการโดยขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ย ความต้องการของตลาดณขณะนั้น และอาจจะไม่สามารถหาผู้ซื้อได้เลยก็ได้ กรณีขายได้กำไร กำไรที่ได้จะถูกหักภาษีณที่จ่ายร้อยละสิบห้าตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนั่นเองนะครับ คาดว่าจะเปิดจองซื้อนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด นั่นเองนะครับ จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน ทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจองซื้อผ่าน K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทยกันเลยดีกว่าครับ
จองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน K-My Invest และการชำระผ่าน K-Plus สามารถนำไปใช้ได้กับหุ้นกู้ทุกตัวที่ เปิดขายนะครับผ่าน K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับ ทุกตัวที่เปิดขายผ่านเว็บไซต์หลักการเอาไปใช้ได้หมด ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เข้าเว็บไซต์กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค มาย อินเวส ก่อน เลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการจองซื้อของคุณนะครับ แล้วก็กดปุ่มจองซื้อหลักทรัพย์ กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะครับ เบอร์มือถือ K-Plus นะ และกดปุ่มยืนยันตัวตนผ่าน K-Plus เพราะนั้นคุณต้องมี K-Plus ก่อน หากท่านยังไม่เคยยืนยันตัวตนให้นำบัตรประชาชนของคุณไปยืนยันตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับ ค้นหาจุด K-Check ไอ ดี ได้นะ คราวนี้คุณก็ไปหาจุด K-Check ไอ ดี ที่เพื่อยืนยันแล้วก็สอดบัตรประจำตัวประชาชนไป เพื่อยืนยันที่ตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับ อ่านเงื่อนไขและอ่านเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็กดยอมรับนะครับ ลูกค้านะครับจะได้ notification นะครับ เพื่อทำการถ่ายรูปหน้านะครับ เพื่อยืนยันตัวตน เมื่อระบบสแกนใบหน้าสำเร็จก็ดำเนินการต่อ ตรวจทานข้อมูลส่วนตัวตัวนะครับใน K-Plus อีกครั้งนะครับ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ข้อมูลอาชีพ ข้อมูลการศึกษา ข้อมูลการทำงาน กดปุ่มถัดไป อ่านนะครับ ข้อมูลนะ ข้อตกลงของการใช้ K-My Invest นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ศึกษาและตกลงนะครับ อ่านข้อมูลนะครับของหลักทรัพย์ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่างๆ หรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ติ๊กตกลงและยอมรับทำแบบประเมินความเสี่ยงนะครับ ว่าคุณเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าหมดอายุแล้วก็ทำใหม่นะ ถ้ายังไม่หมดอายุก็สามารถไปต่อได้เลยนะครับ ระบุจำนวนที่จองซื้อและวิธีการรับหลักทรัพย์นะครับ มาระบุไปจองซื้อกี่หน่วย หน่วยละ หนึ่งพัน บาท จะจองกี่หน่วยก็ว่าไป ตรวจสอบรายการขั้นสุดท้ายนะครับ ก่อนกดยืนยัน ระบบนะครับก็จะทำการหักเงินของคุณนะ ผ่าน K-My เอ่อ K-Plus นั่นนั่นเองนะครับ ระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส และอีเมล หลังการชำระเงินเพื่อยืนยันว่าคุณได้จองซื้อสำเร็จนะครับ ประมาณนี้นะ